จากผลงานวิจัยที่ชนะรางวัลโนเบลได้ไขความลับของสาเหตุหลักสำคัญที่ทำให้คนเราแก่ชราลงสาเหตุสำคัญที่เรียกว่าเทโลเมียร์เทโลเมียร์คือส่วนที่หุ้มปลายสุดของโครโมโซมมีหน้าที่ปกป้อง DNA ของพวกเราเทโลเมียร์จะหดสั้นลงทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัวเพื่อสร้างเซลล์ใหม่ และเมื่อเวลาผ่านไปมันจะหดสั้นลงจนทำให้เซลล์หยุดการแบ่งตัวการเปลี่ยนแปลงนี้เองที่ก่อให้เกิดความชราภาพของเซลล์แล้วเราจะต่อสู้กับกระบวนการนี้ได้อย่างไรสารสกัดจากแอสทรากัลัสช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์เทโลเมเรสช่วยซ่อมแซมและชะลอการหดสั้นลงของเทโลเมียทำให้เซลล์มีอายุที่ยืนยาวขึ้นทำงานประสานกับเรสเวอรทอล สารสกัดจากอังุ่นและไวน์แดงที่ช่วยกระตุ้นเซอร์ทูอินวันยีนยีนกู้ภัยที่มีส่วนสำคัญในการยับยั้งกลไกที่ทำให้เซลล์ตายก่อนเวลาอันควรจึงเป็นที่มาของ Restoro X สารสกัดเอกสิทธิสสำหรับ The Icon Group นวัตกรรมใหม่แห่งการชะลอวัยบูมดีแน